Coinbase เตือน สหรัฐอาจแพ้จีน สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากแอดิเลด เซาท์ออสเตรเลียครับ ก็ต้อนรับทุกคนครับที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ การลงทุนต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงทาง ซี บี Studio ด้วยนะฮะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปเพื่อนๆด้วยนะฮะ แล้วก็สามารถติดตามกันได้ครับ ในทุกคอนเทนต์เลยนะฮะ โดยการกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผม ก็วันนี้ฮะมีข่าวคราวในเรื่องของ Coinbase นะฮะมาฝากกันด้วยนะครับ ซี อี โอ ของ Coinbase ครับเตือนสหรัฐฮะอาจจะแพ้จีนในการเป็นมหาอำนาจการเงินของโลกครับหากไม่ออกกฎคริปโตครับผม ก็ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ไบรอัน อาร์มสตรองครับ ซี อี โอ ของ Coinbase ครับก็ได้เขียนแสดงความคิดเห็นนะฮะต่อถึงเรื่องของความวุ่นวายในอุตสาหกรรมคริปโตครับว่า อาจทำให้ผู้ออกกฎหมายของสหรัฐกำหนดสินทรัพย์คริปโตว่าเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีความมั่นคง ซึ่งเป็นสิ่งที่หน่วยงานกำกับดูแลสหรัฐกำลังดำเนินการอยู่ โดยการมองคริปโตว่าเป็นเครื่องมือในการเก็งกำไร หรือการพนันแทนที่จะเป็นรากฐานของเทคโนโลยีทางการเงิน การที่ไม่เห็นว่าคริปโตเป็นอะไรที่มากไปกว่าการทำธุรกรรมส่วนบุคคลอาจทำให้บทบาทอันทรงเกียรติของสหรัฐ ในฐานะผู้นำทางการเงินโลกอาจตกอยู่ในความเสี่ยง ก็คำกล่าวนี้ฮะถูกกล่าวย้ำโดยผู้บริหารในอุตสาหกรรมคริปโตครับแล้วก็วุฒิสมาชิกหลายคนฮะอย่างไรก็ตามครับ เอส อี ซี ยังคงปฏิเสธไม่ยอมรับว่าสินทรัพย์นี้จำเป็นต้องมีกฎระเบียบเป็นของตนเองครับ ก็ด้วยการบังคับใช้นโยบายที่เข้มงวดสหรัฐกำลังไล่ต้อนนวัตกรรมคริปโตให้ออกนอกประเทศครับไบรอัน อาร์มสตรองก็กล่าวนะครับพร้อมกับเสริมว่าสหรัฐเนี่ยแล้วก็ประเทศประชาธิปไตยอื่นๆต่างก็ต่อต้านระบบดิจิทัลครับ ที่ได้รับการโปรโมทโดยคู่อริที่มีความทะเยอทะยานสูงอย่างจีนนะประเทศจีนเนี่ยก็กำลังทำการโปรโมทแพลตฟอร์มดิจิทัลของประเทศครับอย่าง Alipay แล้วก็ Tencent ครับให้กระจายไปทั่วโลกครับผ่านโครงการ Belt and Road Initiative นะฮะนอกจากนี้เนี่ยจีนยังผลักดัน ซี บี ดี ซี ของตัวเองด้วยฮะโดยจีนก็ได้มุ่งท้าทายสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็บทบาทการเงินสกุลนี้ต่อการเงินโลกด้วยนะครับ จากความเคลื่อนไหวและก็กลยุทธ์ของจีนครับในการยกระดับเทคโนโลยีทางการเงินเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศครับจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกครับใน ไม่น่าแปลกใจเลยนะหากว่าฮ่องกงเนี่ย จะอยู่ในตำแหน่งของการเป็นศูนย์กลางด้านคริปโตนะครับเพราะตอนนี้จีนเองก็ได้ฮ่องกงไปแล้วด้วยนะครับผมแม้ว่าจีนจะเป็นคู่แข่งรายใหญ่ที่สุดครับแต่ประเทศอื่นๆต่างก็กำลังแข่งขันกันออกกฎหมายคริปโตครับรวมไปถึงสหราชอาณาจักรครับแล้วก็สาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะบราซิลญี่ปุ่น สหภาพยุโรปครับออสเตรเลียแล้วก็สิงคโปร์ครับซึ่งก็ ต่างแย่งชิงตำแหน่งศูนย์กลางคริปโตอย่างดุเดือดนะครับ ก็ไบรอัน อาร์มสตรองครับยังได้เปิดเผยด้วยว่าชาวอเมริกันส่วนใหญ่รู้สึกว่าระบบการเงินของประเทศปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ส่งผลดีต่อประโยชน์นะต่อผลประโยชน์ของพวกเขานะฮะโดยผลสำรวจเผยว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกันเชื่อว่า ลูกของพวกเขาเนี่ยจะมีชีวิตอย่างเราอย่างยากลำบากนะฮะแล้วก็หากระบบการเงินของประเทศไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะหนี้ของสหรัฐที่ไม่มีเพดานหนี้และภาวะเงินเฟ้อจะส่งผลกระทบต่อชาวอเมริกันทุกคนครับเว้นเสียแต่คนรวยนะครับ หากเราล้มเหลวในวันนี้คนอเมริกันรุ่นหลังจะต้องรับผลกรรมนะก็ ทางไบรอันก็กล่าวเตือนแบบนี้นะครับ ก็ถือเป็นคำเตือนที่น่าสนใจครับเพราะว่าตอนนี้เอาจริงแล้วจีนเองก็แผ่ขยายอำนาจนะกระจายประชากรไปทั่วโลกครับแล้วก็เป็นนายทุนให้กับหลายๆประเทศด้วยพวกนี้คือค่อยๆทยอยกินรวบในหลายๆประเทศนะครับแล้วก็ โอ้ประชากรจีนก็ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์นะไปอยู่ในประเทศต่างๆเยอะมากๆนะฮะรวมถึงก็พยายามผลักดัน เงินดิจิทัลของตัวเองเนี่ยให้ออกสู่ตลาดโลกนะครับมีการออกกฎหมายต่างๆพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆถือว่าเป็นคู่แข่งของทางอเมริกาได้อย่าง แบบน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าอเมริกันเนี่ยคนอเมริกันเองหรือว่าชาวนะฮะหมายถึงผู้นำในของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างนะฮะก็เป็นไปได้ฮะที่วันหนึ่งนะครับ อาจจะถูกแซงหน้าแล้วก็พ่ายแพ้ไปที่สุดนะครับก็โลกมันเปลี่ยนได้เสมอฮะโดยเฉพาะในยุคที่มีเทคโนโลยีนะล้ำสมัยมากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปได้เร็วมากๆนะครับยังไงก็ ดูกันต่อไปนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเราคนไทยก็ยังคงต้อง นะตามติดสถานการณ์ไปเรื่อยๆเพราะเราเราไม่ใช่มหาอำนาจนะครับแต่ว่าเราก็ต้องปรับตัวกันให้ทันก็แล้วกันเนาะหวังว่าคราวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะยังไงก็ ช่วย support ช่วงนี้ด้วยนะครับเติมเงินมาที่ True Money Wallet นะครับที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับผมเท่าไหร่ก็ได้นะครับก็วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ